สวัสดีค่ะ วันนี้ Daily Life สาม สี่ Family จะมาทำน้ำผึ้งมะนาวกันนะคะ
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาด้วยครับแนะนำตัวเลยครับ
ใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหัทวลินสุขพอ
ชื่อเล่นน้องอะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อน้องสีน้ำค่ะ
เป็นใครคะ เป็นพี่สาว
<laughs> เป็นพี่สาวของน้องค่ะ น้องคนนี้เจ้าของช่อง
น้องคนนี้ชื่ออะไรคะอ๋อ อ่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำน้ำผึ้งมะนาวครับ
อ่า พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ทำแล้วครับ
เริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกใส่น้ำผึ้งก่อนนะคะ ใส่ยังใส่
ชอบหวานก็ใส่หวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า มีแรงบีบไหมคะ น้ำอันนี้เป็นน้ำอะไรคะ
พอแล้วครับพอแล้วครับอย่าเป็นเบาหวานครับ
นี่เป็นน้ำอะไรคะ
น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำสีขาวๆนี่คือน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่า
ครับ
อ่า เป็นน้ำเปล่า อ่า ต่อไปแก้วต่อไป
เออ
เอาไว้ก่อน
เออ
น้ำเปล่าร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลย
ร้อนครับ
อ่าต้องเป็นน้ำอุ่นๆนะคะ
ค่ะ อืม อร่อย
เค็มหรือหวานคะ
หวานออกเค็มๆค่ะ
หวานครับ
อ่า
เค็มที่มือตัวเอง
อ้าว พอยังคะ
พอแล้วครับ
พอแล้ว
โอเค ใส่อะไรต่อคะต่อไป
ใส่เกลือค่ะ
อ่า เกลือ ของพี่สีน้ำใส่ครึ่งหนึ่ง ของจีเจนใส่ครึ่งหนึ่ง
อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ
ของพี่สีน้ำก็จะเค็มมากันเลย พอยัง พอ
ยังยังไม่ได้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่เอาช้อนเอาช้อนตักครับ
พอพอ พอแล้วค่ะ
พอ
ยังไม่ได้ใส่เลย
สีน้ำจะเค็มอ่ะคราวนี้
ไปหรือยัง
ยัง
อ่า ช้อนช่วยนิดนึง โอเค ต่อไป
ใส่ขั้นตอนที่สองตัดมะนาวนะคะ
อ่า
เด็กๆไม่ควรใช้นะคะ
ต้องได้รับการฝึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จับดีๆนะคะ โอ้โห หั่นมะนาวไปแล้วนะคะ อ่า ต่อไปจับดีๆค่ะ อีก อีกด้านหนึ่ง หมุนอีกด้านหนึ่งค่ะ โอเค พอได้อย่างนี้
ต้องระวังเป็นระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันอาจจะบาดมือก็ได้นะคะ
อ่า อ่า ทำไงคะ มีแรงบีบไหมคะ
บีบค่ะ
อ่า แข่งกันบีบเลยค่ะ ระวังอย่าให้เม็ดมันลงไปนะคะ มันจะขมนะคะ เปลือกมันด้วยนะคะ ยางที่เปลือกมันขมนะคะ อ่า ถ้าได้แล้ว คนแล้วก็ชิมดูสิ อร่อยหรือยัง ของสีเทียนเป็นไงคะ
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดนึง
โอเคยังถูกใจตัวเองยัง
ถูกใจแล้วครับเอ้ย
อ่าของพี่สีน้ำชิมดูสิ
ใส่น้ำผึ้งนิดนึง
อ่าเอารสตามชอบใจ แต่ว่าไม่ให้ไม่ให้ทำไงนะ ไม่ให้หวานมากใช่ไหมสีเทียนบอกว่าจะเป็นโรคเลยนะ
โรคเบาหวาน
เออ ทานหวานหวานมากๆเดี๋ยวเป็นโรคเบาหวาน
พายุ
อ่าสีน้ำลองชิมสิ
ใต้น้ำ ยังค่ะ จะดูพายุใต้น้ำ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าชิมผลงานตัวเองสิ
อืม
อร่อยไหมคะ
มันเหมือนรสชาติมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งผสมกันเลยค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีรสชาติน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง หนูต้องใส่อะไรเพิ่ม อ่าใส่น้ำผึ้งเพิ่มก็ได้ค่ะ
ใส่น้ำผึ้งค่ะ โอ้ย
อร่อย
สีเทียนไม่รอสีน้ำเลยเหรอ เทอีกค่ะ ถ้าอยากได้หวานเทอีกเลยค่ะ
ถ้าใส่น้ำแข็งมันจะอร่อยกว่านี้ค่ะ
อ่า
ไปตักน้ำแข็งก่อนนะครับ
จะมีคนอย่าพึ่งครับ นั่งรอก่อนครับ รอรอสีน้ำก่อนค่ะ
โอเค
เดี๋ยวคนให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิมของพี่สีน้ำชิม
คนก่อนค่ะ
ขอชิมด้วยนะครับ
เอาขวดไปไว้ข้างสีเทียนหน่อย ไม่เห็นหน้าพี่สีน้ำเลย
นี่ค่ะ เออ
อ่าชิมดู โอ้โห สีเทียนบีบ อ่า อ่า มีซานต้าน้ำแข็งมาให้แล้วค่ะ ขอบคุณซานต้าค่ะ
อันนี้เหมือนแล้วค่ะ
อ่า ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนไหมคะ
ล้างมือก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าพึ่ง
อ่าก่อนทำ ก่อนทำเราล้างมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ต้องตักเลย ไม่ต้องตักดีกว่า
อร่อยยัง
สองก้อน
อืม
หวาน สามก้อน
ชนแก้วหน่อย
อันไม่ต้องใช้ช้อนแล้วนะคะ อันดื่มเลยค่ะ
อ่ะชิมดูสิ ฝีมือตัวเอง เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยม เยี่ยมที่สุดในโลกเลยค่ะ เอ่มก่อนที่เราจะลาไปขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถนำไปทำได้นะคะ แต่ระวังถ้าถ้าจะตัดมะนาวต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยก่อนนะคะ บ๊ายบา
ค่ะ ฝ
ย สวัสดี
ฝากกดไลค์กด
าก
ค่ะ
แชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดด้วย
ตามช่องเราเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณ
บ๊าย
ขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
บาย